ก็มาตอบคำถาม Fc อีกหนึ่งอย่างนะครับ Fc ถามมาว่า โอ้มันจริงหรือเปล่าครับคุณไพโรจน์ว่า คลิปเนี่ยมันทำยากทำกว่าจะผ่านกว่าอะไรเงี้ยก็มันอยู่ที่ตัวเราครับอยู่ที่ตัวเราจริง ก็เพื่อนๆเขาบอกมาว่ามันทำยากทำไม่ผ่านหรอกอย่าไปทำเลย อันนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราอีกครับถ้าคุณไปนั่งคุยกับคนที่เขาบอกไม่ผ่าน คุณจะนั่งฟังกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่ผ่านก็คำเดิมนะฮะถ้าคุณไปนั่งคุยกับคนที่เขาทำผ่านทำสำเร็จมีรายได้ นั่นนะครับ คุณก็จะผ่านคุณก็จะมีแนวคิดที่แบบมุมมองที่ดีขึ้นนะแล้ว คุณจะไปนั่งฟังทำไมอ่ะคนที่เขาบอกไม่ผ่านเพราะเขาก็ไม่ไม่ได้มาช่วยค่าน้ำค่าไฟคุณนะผมจะบอกให้นะถ้าคุณอยากผ่านอยากจะทำอยากจะสำเร็จอยากจะมีรายได้เสริมนะคุณอย่าไปฟังคนที่เขาไม่สำเร็จคนที่เขาไม่เข้าใจนะคุณมาหาคนที่เข้าใจคนที่ทำได้นั่นนะครับเนี่ยแล้วก็หนึ่งความเชื่อของคุณนี่แหละครับ